สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับเฟียตี๋รถสวยครับ ก็มาเจอผมก็จะมีอยู่2อย่างครับไม่รีวิวก็เก็บความรู้วันนี้อยู่ในช่วงเก็บความรู้นะครับผมจะมาบอก3สิ่งเลยที่ชาววัยรุ่นแต่งรถทั่วไปเนี่ยขาดไม่ได้คือล้อท่อโหลด3อย่างนี้ก็คือแต่งล้อแต่งท่อแต่งโหลดแต่ว่า3อย่างเนี้ยมันจะถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายหรือเปล่าหรือทำยังไงถึงถูกกฎหมายให้แบบไม่ต้องมีปัญหากับพี่ตำรวจเขาแต่ละอย่างเนี้ยต้องทำยังไงบ้างถึงจะถูกวิธีหรือแบบมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่แบบเปลี่ยนตรงนี้ผิดกฎหมายหรือเปล่าอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างแต่หลักๆคือ3อย่างล้อท่อโหลดไปดูอย่างแรกกันเลยอย่างแรกนะครับการโหลดเตี้ยโหลดเตี้ยเนี่ยมันมีในกฎหมายอยู่แล้วครับตามกฎหมายพระราชบัญญัติพรบรถยนต์เนี่ยพ.ศ. 2522เนี่ยระบุชัดเจนไว้ว่าการโหลดเตี้ยรถยนต์เนี่ยจะโหลดขนาดไหนก็ได้แต่ว่าไฟหน้านะครับดูนี่ดูตรงนี้ไฟหน้ากับระดับพื้นเนี่ยไฟหน้าตรงนี้นะช่วงไฟหน้าตรงกลางกับระดับพื้นเนี่ยไม่ควรต่ำกว่า40เซนติเมตรถ้าคือต่ำกว่า40เซนติเมตรเนี่ยระหว่างไฟหน้ากึ่งกลางไฟหน้าเนี่ยกับพื้นเนี่ยถ้ามันต่ำกว่า40เซนติเมตรเนี่ยถ้าตำรวจเห็นเนี่ยก็คืออาจจะโดนจับหรือโดนปรับแน่นอนหรือถ้ามันไม่ต่ำมันอยู่ในระดับ40เซนติเมตรแต่ว่ารถคุณมีสเกิร์ตหน้าที่มันแบบว่ายาวลงมาจนแบบเกือบขูดพื้นอย่างเงี้ยแล้วถ้าพี่ตำรวจเห็นว่ามันอาจจะเสี่ยงต่อการไปขูดกับถนนหรือแบบเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าเขาก็จะอาจจะปรับคุณได้คุณสามารถโหลดแค่ไหนก็ได้แต่ว่ากึ่งกลางไฟหน้ากับถนนเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า40เซนติเมตรตามกฎหมายแค่นี้ก็ไม่โดนจับแล้วอย่างที่2ล้อถ้าเป็นสายกระบะซิ่งเนี่ยขาดไม่ได้ก็คือล้อต้องเต็มซุ้มหน่อยหรือว่าล้อต้องยื่นๆหน่อยแต่ว่าอย่างคันเนี้ยสังเกตดูว่าล้อจะพอดีซุ้มจะล้นออกมาถ้าแบบมองข้างๆเนี่ยล้นออกมานิดเดียว ในกฎหมายพรบรถยนต์เนี่ยไม่มีกฎหมายบอกว่า รถยนต์ไม่ควรใส่ล้อซิ่งอะไรมันจะไม่มีกฎหมายก็คือใส่ได้ตามสบายแต่ว่าอันนี้มันคือแบบไม่ล้นมาก ล้อจะไม่ล้นมากแต่ว่าถ้าตำรวจเห็นว่าล้อมันล้นเกินไปแล้วแบบมองแล้วแบบผิดเพี้ยนมันอาจเกิดอุบัติเหตุได้อันนี้เขาก็อาจจะจับได้ถ้าล้อล้นมากเกินไปแต่ว่าถ้าอยู่ในระดับขนาดเนี้ย เล็กๆน้อยๆหรือพอดีซุ้มเนี่ยถือว่าไม่ผิดกฎหมายแน่นอนครับล้อจริงๆมันก็จะมีผลิตหลายๆไซส์ก็คือเป็นไซส์กว้างหรือไซส์แคบคนก็จะเอามาใส่คือมันใส่กันได้หลายรุ่นครับมันก็เลยเอามาดัดแปลงใส่กันบางคนก็อาจจะใส่ล้อหน้าประมาณนี้ล้อหลังก็อาจจะยื่นมาขนาดนี้อันนี้มันก็จะเสี่ยงต่อ คนที่ใช้ถนนร่วมกันอาจจะแบบขับมาด้านข้างแล้วชนล้อคุณได้หรือถ้าอยากให้ปลอดภัยเลยตีโป่งหรือคิ้วที่เขาเรียกว่าคิ้วเนี่ยให้มันพอดีกับซุ้มล้อคุณอย่างนี้ปลอดภัยที่สุด สองอย่างแล้วเราไม่โดนแน่นอนถ้าทำตามผมอย่างที่3ครับท่อสำคัญเลยท่อเนี่ยถ้าสมมติอ่ะดูด้านข้างถ้าสมมติกระบะซิ่งบางคันเนี่ยชอบแบบความแบบโฉบเฉี่ยวหรือแบบความซิ่งใช่ไหมเอาท่อมาต่อออกด้านข้างเงี้ยหันออกด้านข้างอันนี้ผิดกฎหมายเต็มๆครับห้ามเอาท่อออกด้านข้างท่อไอเสียต้องออกทางด้านหลังตรงทางด้านหลังเท่านั้นมาดูด้านหลังอันนี้เลยครับ ท่อรถยนต์เนี่ยมันก็จะมีกฎหมายความดังของมัน ความดังของมันเนี่ยไม่ควรเกิน 100 เดซิเบลที่วัดจากประมาณ 3-4 พันรอบก็คือเวลาเจอด่านเนี่ยถ้าเป็นรถกระบะอย่างเงี้ยตำรวจเรียกแน่นอนบอกว่าเป็นขวัญใจของชาวตำรวจเลยเขาก็จะเหยียบที่ประมาณ 3-4 พันรอบถ้าสมมติเสียงคุณเนี่ยมันไม่ดังเกิน 100 เดซิเบลคุณก็จะไม่โดน แล้วไอ้พวกเนี้ยเนี่ยไอ้พวก roll bar หรือพวกอะไรค้ำทั้งหลายแหละไอ้พวกนี้จริงๆมันไม่ผิดกฎหมายนะครับแต่ว่าถ้าคุณไปติดข้างในรถแล้วคุณไปถอดเบาะเดิมออกเนี่ยคือไปดัดแปลงเอาของเดิมออกแล้วเพื่อใส่ roll bar อย่างเงี้ยอันนี้คือผิดกฎหมายเต็มๆแต่อย่างพวกเนี้ยคือมันใส่ได้ดัดแปลงใส่ได้เพราะว่ามันไม่ต้องถอดอะไรออกแค่ให้ไม่ต้องบังทะเบียนก็พอ มันไม่ปิดบังป้ายทะเบียนแค่นี้ก็โอเคแล้วก็หลักๆโดยรวมสำหรับ3อย่างวันนี้เพื่อนๆก็คงจะเข้าใจกันง่ายนะผมว่าล้อท่อโหลด3อย่าง ก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับตอนนี้มันร้อนมากแล้วผมเหงื่อแตกแล้วฝากเบอร์โทรสำหรับใครอยากได้รถคันนี้ <laughs> ก็วันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม